ถ่าย ปีนี้แน่นอนค่ะ
เออ
รู้สึกรู้สึกไงบ้าง
คือมันเป็นหนังฮอลลีวูดเลยใช่ไหม production ทุกอย่าง
ก็เป็นใช่ค่ะก็ก็เป็น English speaking movie ค่ะ เป็น
อืม
หนังที่พูดภาษาอังกฤษ
รู้สึกไงถ้าเขาถ้าเขาเลือกเราพี่ดูรู้สึกไง
ก็ดีใจค่ะ ดีใจค่ะ ก็ปุ๊บปั๊บดีค่ะ แบบน่ะเปิดกล้องเร็วๆนี้มากๆ
เขาเขาติดต่อมานานหรือยังคะ
อันนี้คือต้องผ่านการ cast ไหมหรือว่ายังไงครับ
เอ่อไม่ไม่ขนาด
แคส
นั้นค่ะแต่ว่ามีการพูดคุยเรื่องบท
อ่าฮะ
อืม
ในระดับหนึ่งไว้แล้วกับผู้กำกับโปรดิวเซอร์อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
กับโปรดิวเซอร์เองกับนักแสดงที่ต้องร่วมแสดงด้วยเป็นไงบ้างฮะเราเห็นแต่ละคน
ยังไม่ยังไม่ได้เริ่มอะไรเลยค่ะ
แต่เราเห็นราย
อืม
ใช่ค่ะ
ชื่อเห็นผลงานของ
แต่เห็นรายชื่อแล้วเป็นยัง
เห็น
เขา
ไงบ้างแต่ละคน
แล้วก็ ก็ดีใจค่ะดีใจค่ะ ก็ รู้สึกว่าทุกคนเหมาะกับบทที่ที่ตัวเองได้รับ
อืม
มากๆก็น่าจะน่าจะสนุก
อ่ะของย่าเองบทนี้ท้าทายขนาดไหนท้าทายขนาดไหนบ้างบทนี้
ตื่นเต้นแค่ไหนครับย่า
อืมอ๋อหนูไม่รู้ว่าหนูพูดได้แค่ไหน แต่ว่าก็ก็ หลาย ๆ คนน่าจะรู้จักจากเอ่อ Home Sweet Home ในระดับหนึ่งแล้วใช่ค่ะ ก็ย่ายังต้องยังต้องไปทำการบ้านเกี่ยวกับเกี่ยวกับโลกนี้
อืม
เอ่อตื่นเต้นค่ะ น่าจะน่ากลัวค่ะ
ใช่ค่อนข้างน่ากลัวนะพอเรื่องนี้ค่อนข้างน่ากลัวอยู่นะ เราเตรียมตัวไงบ้างคะกับ เตรียมตัวไงบ้างกับที่เล่นฮอลลีวูดครั้งนี้
อืม มีมีแค่การพูดคุยกันเฉยๆค่ะ
อ่ะ
ใช่ใช่
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นใช่ก็ตื่นเต้นยังตื่นเต้นค่ะก็
รู้สึกไงแฟนๆคือฮา
ขอบคุณมากๆค่ะ ต้องต้องต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่าจะเป็นยังไง
จะเปิดกล้องเมื่อ
ไม่ได้แน่นอน
แต่ปีหน้าเนาะ
พูดอะไรบ้างไม่ได้
เอาโอเค
จะโดนเนาะจะโดนเนาะ
เออเออ
รอให้ลุ้นนะครับรอให้ลุ้นกันต่อไปเนาะ
เออร้อยลุ้นร้อยลุ้น
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะย่าขอบคุณค่ะ
อ่ะขอขอตัวรูปหนึ่งขอรูปหนึ่งขอรูปหนึ่งค่ะอย่ารูปนี้นะลูกนะหนึ่งสอง